สวัสดีครับ รุ่งสางพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มาอัปเดตอากาศกันครับพี่น้องเช้าวันนี้ โดยตั้งแต่วันนี้ไปนะประเทศไทยของเราก็จะเริ่มได้รับอิทธิพลของคลื่นกระแสลมตะวันตกนะครับ แต่เดิมทีก็ได้รับเฉพาะทางภาคเหนือตอนบน ห้าหก จังหวัดนะฮะ แต่ตอนนี้ซึ่งก็ตั้งแต่วันนี้ไปเขาก็จะเริ่มไหลเข้ามาปกคลุมจากตอนบนลงมานะฮะไปจนถึงภาคใต้เลยนะฮะ อีกวันสองวันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ จากคลื่นกระแสลมตะวันตกและก็อากาศต่อไปนี้ ไปติดตามรายละเอียดประจำวันก็รายภาคกันเลยนะครับพี่น้อง จากภาพก็เป็นแบบจำลองแล้วหรือโมเดลความกดอากาศเท่ากันนะฮะ ในเช้าวันนี้พี่น้องจะเห็นว่า มีเพียงมวลอากาศเย็นนะฮะจากประเทศจีนกำลังอ่อนเท่านั้นนะฮะปกคลุมอยู่ภาคเหนือและภาคอีสานของไทยเท่านั้นนะฮะ ถ้าเราดูมวลเย็นจากจีนนะฮะก็เราเห็นได้ก็เป็นก็จะเห็นได้เพียงเราสังเกตไอโซบาร์ หนึ่งพันสิบสี่ ที่พาดผ่านนะฮะ เห็นไหมครับ แต่ หนึ่งพันสิบหก นั้นกระดกขึ้นไปไกลนะฮะไหลออกนอกราชอาณาจักรไทยไปแล้ว เห็นไหมครับ เมื่อสภาวะทั่วไปทรงแบบนี้นะฮะดูเหมือนว่าประเทศไทยของเราต่อไปนี้ก็ทุกภาคน่าจะมีอากาศร้อนนะในตอนเช้าอบอ้าวหน่อย โดยเฉพาะภาคกลางลงไปใช่ไหมครับ แต่ด้วยมีการเคลื่อนลงมาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะตั้งแต่วันนี้ไปตั้งแต่วันนี้เย็นไปก็คือจะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกอากาศบ้านเราจึงไม่ได้เป็นเช่นนั้นฮะ ก็จะไม่ร้อนฮะก็จะเย็นนะฮะเย็นในช่วงดึกถึงเช้าต่อไป โดยภาพถัดไปในวันนี้ฮะเปลี่ยนกรอบใหญ่ฮะพี่น้องดูกรอบใหญ่ปกติจะเป็นลมล่างนะวันนี้เปลี่ยนกรอบใหญ่มาเป็นการเคลื่อนไหวของคลื่นกระแสลม บนบ้างนะครับรวมถึงคลื่นกระแสลมตะวันตกเพราะอะไรครับพี่น้องก็เพราะว่า ลมบนนี้ต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวแปรนะฮะปัจจัยใหญ่แหละฮะสำคัญ วันนี้เป็นต้นไปนะในการกำหนดทิศทางอากาศโดยในภาพเล็กกรอบสีเหลืองบนขวานั่นก็คือแนวการพัดของพื้น ลมมรสุมชั้นฐานเมฆนั่นเองฮะแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลเรามาวิเคราะห์โมเดลกันเลยนะครับพี่น้องไม่เสียเวลาเริ่มจากภาคเหนือเลยจะมี ภาคเหนือในวันนี้จนถึงพรุ่งนี้นะฮะอากาศก็จะเย็นถึงหนาวในตอนเช้าเหมือนเดิมโดยเฉพาะเหนือด้านตะวันตกนะฮะ ด้านตะวันตกซ้ายมือบนพี่น้องจะเห็นไหมฮะโอ้โหมีม่วงๆเข้ามาจะหนาวช่ำหรือหนาวฟ้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับตอนบนตรงนั้นเหลือสิบนะฮะสิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยครับแม้ว่ามวลอากาศเย็นจะถอยไปแต่การไหลแทงลงมาแบบคลื่นหลังนะฮะหรือแนวลิดนะฮะภาษาฝรั่งเขาเรียกแบบนั้นของคลื่นกระแสลมตะวันตกก็จะทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยลดลงได้นะครับพี่น้อง โดยต่ำสุดพรุ่งนี้นะฮะวันที่สิบสามนะฮะอาจจะอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ องศาทั้งภาคนะครับ โดยช่วง สิบเอ็ดถึงสิบห้า นี่ก็น่าจะอยู่ข้างบนนะส่วนเหนือล่างนะฮะพื้นที่เหนือล่างโดยทั่วไปจะคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนนะฮะ จากคลื่นกระแสลมตะวันตกเขาพัดเข้ามาแล้วก็ยกเป็นท็อปนะฮะ ยกเป็นท็อปคลื่นหน้านะฮะแต่หากว่ากระชากความชื้นด้านล่างขึ้นไปนะฮะซึ่งมันไม่พอนะส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นอะไรครับพี่น้องเมฆชั้นต่ำนั่นเองเมฆชั้นต่ำก็บังแดดไว้ก็ทำให้คลึ้มฟ้าคลึ้มฝนโดยทั่วไปในพื้นที่ฮะสำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพี่น้องไปดูเลยครับทั้งภาคอากาศก็ยังคงเย็นนะครับในตอนเช้าวันที่สิบสามพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศานะฮะเช้าสำหรับเช้าพรุ่งนี้ก็จากคลื่นกระแสลมตะวันตกนั้นก็เริ่มเข้ามาปกคลุมนะทางภาคฮะทางตอนบนของภาคแล้วก็จะยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อไปได้อีกฮะโดยเฉพาะพื้นที่คมขวานนะทางด้านขวามือของพี่น้องติดทางประเทศลาวนะฮะหรืออีสานด้านตะวันออกเหตุเพราะว่า ยังคงมีลมมรสุมนะฮะพัดเป็นลมใต้ฮะขึ้นไปนะฮะสอบ วันนี้แม้กำลังเขาก็จะอ่อนลงนะฮะ แต่แต่มีตัวเสริมอย่างกระแสอากาศทำให้กระแสอากาศยังยกตัวได้ดีมีฝนได้อยู่จากการพัดของ คลื่นกระแสลมตะวันตกเสริมเข้ามานั่นเองเห็นไหมครับเป็นยกท็อปเข้าไปนะฮะเสยขึ้นไปในพื้นที่ก็จะมีการพัดสอบขึ้นแล้วก็มีฝนโดยเช้าวันนี้ถึงเช้าวันพรุ่งนี้ก็จะมีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่ก็ในบริเวณจังหวัดนครพนมนะมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษอุบลราชธานีก็ประมาณนี้ส่วนพื้นที่จังหวัดอื่นๆของภาคนะฮะก็อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนโดยทั่วไปเช่นกันแล้วก็มีฝนโปรยปลายนิดหน่อยเหตุเพราะว่ากระแสอากาศมันตั้งแต่วันนี้ไปฮะตอนบ่ายๆมันก็เริ่มจะยกตัวไม่ดีเพราะมีการเคลื่อนเข้ามาของคลื่นลมบนนั่นเองฮะคลื่นกระแสลมตะวันตกเริ่มพัดเป็นแนวกดจมนะ กดไว้นะฮะปล่อยลมหนาวลงมานะฮะในขณะที่ พื้นที่สปป.ลาวนะเพื่อนบ้านนะลาวตอนบนอากาศเย็นถึงหนาวอยู่ ต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาโดยที่ลาวตอนกลางนะอากาศเย็นถึงหนาวเช่นกันอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ องศา โดยลาวตอนกลางนั้นก็อยู่แนวแนวไหนฮะแนวเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะฮะก็จะทำให้อยู่ในแนวลมสองระดับพัดสอบยกท้อประสานกันเหมือนภาคอีสานบ้านเราก็จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองได้ในพื้นที่แขวงบริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันแล้วก็เซกองนะวันนี้มี ลาวตอนกลางถึงรวมถึงลาวตอนใต้นี่ก็มีฝนหลายพื้นที่นะฮะสำหรับลาวตอนใต้นั้นอากาศก็จะเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาครับ มาดูภาคกลางของไทยนะเมื่อพิจารณาแนวลมในภาคกลางแล้วก็จะเห็นว่าทิศทางอากาศวันนี้มันน่าจะไปอยู่ที่คลื่นกระแสลมบนเป็นหลักอย่างเดียวนะครับพี่น้องเพราะลมคู่ขนานอย่างลมมรสุมในภาพเล็กนั้นไม่ทำงานเลยนะในภาคกลาง พัดอ่อนมากนะไม่มีทรงเลยนะครับเห็นไหมเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าสีน้ำเงินไปเลยโดยวันนี้จะเริ่มมีการพัดเข้ามาปกคลุมของคลื่นกระแสลมบนตะวันตก แต่ก็ยังคงเป็นแนวยกคลื่นหน้าปลายลมนะเห็นไหมครับยกขึ้นมาไม่ได้กดจมเลยทีเดียวจึงเป็นเหตุให้พื้นที่โดยทั่วไปนะฮะไอน้ำถูกกระชากขึ้นนะฮะของภาคกลางทำให้พื้นที่ภาคกลางส่วนใหญ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นส่วนใหญ่ก็มีฝนตกได้บางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ โดยในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้อากาศยังคงเย็นนะภาคกลางอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศานะฮะพื้นที่กทมเมืองหลวงในเช้าพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ องศาในขณะที่ภาคตะวันออกยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศากับมีฝนฟ้าคะนอง เล็กน้อยนะฮะร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ก็จากอะไรก็จากแนวลมจากอ่าวไทยไปนะครับลมตะวันพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ยกท้อไปสองระดับเลยทั้งลมบนและลมล่างฮะก็พัดไม่แรงฮะพัดไม่แรงก็จะทำให้การพัดสอบปะทะกันเบียดยกตัวอากาศก็ได้ขึ้นนิดหน่อยฮะ ก็มีพื้นที่มีฝนเล็กน้อยตกได้ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีระยองสระแก้วนะฮะจันทบุรีและจังหวัดตราด มาดูพื้นที่ภาคใต้นะพี่น้องสำหรับพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้ก็ยังเริ่มนะฮะจะได้เริ่มได้รับนะฮะบ่ายๆค่ำๆไปเริ่มได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมทั้งบนนะทำให้เช้าพรุ่งนี้ภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นด้วยนะฮะอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาโดยฝนจะเริ่มลดลงโดยทั่วไปฮะ แล้วก็จะเหลือครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็ตกได้บางส่วนสำหรับตอนบนตอนกลางฮะร้อยละสิบของพื้นที่ฮะ อ่า แต่จากแนวลมมรสุมมันอ่อนกำลังและคลื่นกระแสลมฮะคลื่นกระแสลมบนเริ่มนำอากาศแห้งเย็นไล่กดลงมานะฮะ ก็จะทำให้ฝนลดลงโดยทั่วไปแต่ว่าแนวลมนั้นในวันนี้ยังไม่ถึงพื้นที่ ใต้ด้านล่างสุดนั่นเองและจึงทำให้พื้นที่ใต้นะฮะด้านล่างสุดมีฝนได้ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสฮะ ซึ่งก็ เขาได้อิทธิพลจากฝนนั้นก็มาจากแนวลมบนที่พัดเป็นลมใต้พี่น้องเห็นไหมครับขนความชื้นขึ้นมาตามลูกศรฮะขนานขึ้นมานะฮะ ก็จะมีฝนแบบตามจังหวัดนี้โดยคลื่นลมในทะเลวันนี้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตร และฝั่งอันดามันคลื่นก็สูงไม่เกินหนึ่งเมตรเช่นกันสวัสดีครับ